หลังจากที่ผมตัดสินใจพาเธอหนีงานแต่งนั้น พวกเราเดินทางมาไกลมากๆ น้องบับเบิ้ลเองก็คงเหนื่อย บับเบิ้ลพี่มาถึงแล้วนะ พวกเราหนีมาพ้นแล้วแหละ ดูท่าทางว่าจะเหนื่อยน่าดูสินะ แต่ตอนหลับเธอยังน่ารักขนาดนี้ พี่จะดูแลเองนะ
ถึงแล้วเหรอ
โอ้พวกเราหนีมาไกลแล้วนะ
เราอยู่ที่ไหนคะ
เออน้องอยากกลับบ้านไหมล่ะ
เออถ้ากลับตอนนี้พ่อต้องด่าแน่ๆ หนูคงไม่กล้ากลับไปหรอกค่ะ ยังไงซะ หนูก็ตัดสินใจแล้ว พ่อคงเกลียดหนูมากแน่ๆเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรพี่จะดูแลเอง เอ้ว่าแต่ตรงนี้มีที่เช่าด้วยนะก็เลยตัดสินใจมาเช่าบ้านพัก
สวัสดีจ้าบ้านพักกุลสตรีจ้าพักเหรอ
ใช่ครับพอจะมีห้องว่างให้พวกเราสองคนไหมครับตอนนี้พวกผมลำบากมากต้องการที่พักครับหนีมาไกลเกินไป
โอ้มีจ้านี่ห้องนี้เลยนะว่าแต่ว่าเป็นแฟนกันใช่ไหมอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม
โอ้โอ้ไม่ใช่ครับผมเออ
แหมคู่รักกันก็แบบนี้แหละไม่ต้องอายจ้า
เออคือว่าแสดงว่าห้องยังว่างอยู่ใช่ไหมครับตายเหอะเขินชะมัดเลยโอ้หัวเราะได้สักทีนะเออ
ตลกอะ
คู่รักสมัยนี้นะ
เออ
คู่รักก็ได้ครับผม
เอาล่ะจ้ะถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาป้าได้นะป้าจะอยู่ข้างๆอพาร์ตเมนต์นี่แหละอ่ะไปละเป็นคู่ที่น่ารักเหลือเกิน
ขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยบับเบิ้ลไว้อะไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยทำไมพี่เอสโซใจดีขนาดนี้เนี่ยน่ารักจังส่วนพี่เจนกับพี่ไนท์จะเป็นยังไงบ้างนะ
ไม่ จัง
แจนได้โทรติดต่อปะไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะหนีไปถึงไหนแล้วอ่ะพี่กังวลจัง
ไหนไม่ต้องกังวลเลยน้องชายฉันน่ะดูแลตัวเองได้แน่นอน
เฮ้อแต่ฉันก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปอะนะแต่ว่าเพราะว่าฉันรักเธอไงล่ะแจน
ไหนไม่ต้องอ่อนแอขนาดนั้นก็ได้ฉันจะอยู่ข้างไนท์เสมอเลยเป็นเพราะไนท์เจอเรื่องแย่ๆใช่ไหมแจนจะรักไนท์เสมอเลยเข้าใจหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะแจนที่เป็นแสงสว่างให้ฉันนะนะแจน
รัก พูดถึงก็แอบคิดถึงบับเบิ้ลกับเอสโซเนาะไม่รู้จะทำยังไงกันอยู่น่ะ
หอมจังเลยอ่ะอยู่ๆมาปลุกเหรอ น่ารักจังเดี๋ยวนะขี้เกียจจังหอมอะไรอ่ะ หอมมากๆเลย กลิ่นกับข้าวนี่นะ
ในเมื่อผมรับปากว่าจะดูแลเธอแล้วผมต้องทำให้ดีที่สุดโชคดีที่ผมทำกับข้าวเก่งเงินก็ไม่พอใช้ไม่เป็นไรหวังว่าเธอจะกินทอดไข่ได้นะเสิร์ฟดีกว่าบับเบิ้ลจะตื่นหรือยังนะเนี่ย
ครับ หอมไข่นี่เอง
มากินข้าวกันพี่ทำให้นะบับเบิ้ลนะกินให้อร่อยแล้วก็พักผ่อนนะพี่จะดูแลเองไม่ต้องห่วงกับขนมปังแบบนี้ก็น่ากินแล้ว
ใส่
อร่อยมากเลย
โอ้อร่อยเหรอ
พี่เอสโซเก่งที่สุดไปเลยขอบคุณมากๆที่ดูแลหนูนะคะ
ขอบ
แต่ว่าหนูทำอะไรไม่เป็นเลยก็อยากปกป้องพี่เอสโซได้เหมือนกัน
หนู
พี่ต่างหากต้องขอบคุณน้องที่ตามมากับพี่นะเดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ
เอ๊ะจะไปไหนอะอยู่ๆรู้ไหม
การที่ผมจะรับผิดชอบชีวิตคนหนึ่งนะต้องทำให้ดีที่สุด วันนี้ผมมาซื้อเสื้อผ้าให้เธอ แล้วรถคันนี้ก็เป็นรถของพี่ไนท์ด้วยสินะ รีบหาทางไปคืนแล้วแหละ พวกเรามีชีวิตที่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจซื้อดอกไม้มาให้เธอด้วย โอ้บับเบิ้ลอยู่ไหม
อยู่ๆน่ารักจัง โอ้พี่เอสโซมาแล้ว
พี่ซื้อของมาให้น่ะ มาดูนี่สิ มีดอกไม้สำหรับน้องนะ เพราะว่าน้องคู่ควรกับมัน
โอ้น่ารักจัง
แล้วก็ตุ๊กตายูนิคอร์นพี่ก็ซื้อมาให้เพราะว่ามันเหมาะกับน้องมากๆแต่เดี๋ยวเที่ยงนี้พี่ทำอาหารให้กินอีกนะ
ชอบมากๆเลย
ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว
ทำไมดูใจดีกับฉันขนาดนี้ล่ะ พี่เอสโซคะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้โอเคไหมคะโอ้โอ้
สวยมาก ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไร ก็สวยหมด ผมโคตรชอบเธอเลยอะโอ้น้องบับเบิ้ลใส่อะไรก็สวยนะสิครับ ผมชอบนะ
ฮะ เออพูดแบบนี้ก็เขินเป็นนะ <laughs> เขินมากๆเลยอะ
จะมีใครคลั่งรักเท่ากับผมไหมเนี่ย ไม่อยากให้เธอหายไปเลยอะแล้ววันนั้นเองที่ผมเห็นป้าอพาร์ตเมนต์นั้นมีสวนว่างด้วยเหรอครับ
เนี่ย เอ้า
คุณป้าครับ
อุ๊ยหมาน่ารักจังเลยนะจ๊ะจ้าว่าไงจ๊ะป้าพอจะมีส่วนที่ว่างน่ะหรือว่าจะทำอะไรเหรอจ๊ะ
ผมพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเป็นชาวไร่มาก่อนผมขอพื้นที่ในที่สุดผมก็ได้ปลูกผักอ๋อเธอดูมีความสุขมากๆเลยอะผมตัดสินใจแล้วว่าจะดูแลเธอ
ผม ที่นะ และปลูกผักทำไร่
ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอ ผมจะขายของเอง
และแล้วพวกเขาก็นัดเจอกันกับแจนกับไนท์
เอ๊ะพี่แจนจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ
เออพี่แจนครับแม่
<laughs> เอสโซพี่นึกว่าจะไม่ได้เจอแล้ว
พี่ครับผมคิดถึงแม่กับพี่มากๆเลย
เออเอสโซเหรอต้องห่วงแม่นะแม่ดูแลตัวเองได้ลูกอะไปใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงแจนนะเหมือนว่าพ่อของบับเบิ้ลไม่มายุ่งสักพักแล้วแหละ
ไม่ ลูก แล้ว ดู เฮ้ยพี่ไนท์เป็นไงบ้างเนี่ย
ช่วงนี้พี่ก็เป็นซึมเศร้านะแต่ว่าก็โอเคแล้วแหละเพราะว่ามีแจนอยู่ข้างๆพี่ก็หนักอยู่เหมือนกันช่วงนึงอะ
พี่
โอ้พี่ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แจนเป็นทั้งพี่สาวที่ดีที่สุดหนูรักพวกพี่ๆมากเลยนะ
พี่ ด้วย ขอให้มีความสุขกับชีวิตครั้งใหม่นะบับเบิ้ลเอาล่ะได้เวลาบอกลากันแล้วเราค่อยนัดมาเจอกันใหม่นะ
ไว้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะรักพวกคุณ
ในที่สุดก็ได้ข่าวสักทีนะท่านครับได้ข้อมูลแล้วนะครับคุณหนูบับเบิ้ลหนี้ไปภาคใต้ครับเราจะทำยังไงกันดีครับไปสืบมาให้แน่ใจว่ามันทำอะไรกันฉันจะให้เกทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้ายังไงซะก็สั่งเก็บไอ้เจ้าเอสโซซะ
คุณ ฉันอยู่
โอ้
คุณท่านหมายถึงต้องฆ่าเหรอครับใช่ถ้ามันสุดวิสัยต้องทำเข้าใจไหมนางลูกสารเลวนั่นดูเหมือนว่าพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
สนุกจังเลยเดี๋ยววันนี้มาลดน้ำให้กับเอสโซนะเอสโซนอนอยู่
โอ้ยขี้เกียจชะมัดเลยแม่ใช้มาทำอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ยเอ๊ะใครนั่นน่ะเอ้ย
ขอโทษขอโทษไม่ทันระวังเลยอะ
อ๋อสวยดีนะเนี่ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันมาพักที่นี่อ่ะนายมีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะ
อ๋อพอดีแม่บอกฉันว่ามาเก็บผลไม้ให้หน่อยอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวฉันเก็บช่วยนะ
เจ้าหมาน้อยน่ารักจังเลยนะ นี่คงเป็นหมาเธอสินะ น่ารักเหมือนเธอเลยแล้วเธอมาที่นี่ทุกวันไหมอ่ะฉันจะได้มาหาเออ
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณนะฉันก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ยินดีที่ได้รู้จักนะนายชื่อว่าอะไรเหรอ
อ๋อฉันชื่อว่าบัสนะเออยังไงซะเดี๋ยวฉันจะมาแวะมาเรื่อยๆเลยนะ
โอ้น่ารักจังเลยแม่ครับ
แม่ครับคนที่สวยๆมาพักที่หอเราเหรอ
ใช่แล้วล่ะลูกทำไมเหรอ
เออแล้วเขามีแฟนหรือยังอ่ะแม่เขาหน้าตาดีมากผมชอบครับอย่าลืมลดค่าเช่าให้เขาด้วยนะ
ครับ เอาเอาเข้าไปเจ้าลูกคนนี้เนี่ยเออเออเออ
เอสโซตื่นหรือยังนะเอสโซเขาไปรดน้ำต้นไม้ให้แล้วนะเอสโซไม่สบายหรือเปล่าอ่ะเอสโซ
ฉันไม่สบายอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องดูแลซะแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะเธอกินข้าวหรือยังให้ฉันทำให้ไหม
โอ้ยขนาดนี้ยังจะมาดูแลเราอีกไม่ต้องเลยนี่นี่เช็ดเข้าไปจะได้หายไข้นะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้โอ้เขินเลยแฮะ
ไม่เคยดูแลใครมาก่อนเลยนะเนี่ยพี่เอสโซเป็นคนแรกเลยอ่ะมีแต่คนดูแลหนูปกติรอบนี้ให้หนูดูแลพี่นะเอ๊ะเริ่มจากทอดไข่ให้พี่เขากินดีกว่าไม่เคยทำเลยอ่ะทำครั้งแรกก็ไม่สำเร็จอ่ะ
โอ้ไม่จำเป็นหรอกนะเดี๋ยวฉันทำให้ดีกว่านะพี่หายดีแล้วขอบคุณมาก
หนูขอโทษหนูช่วยอะไรพี่ไม่ได้เลยอ่ะหนูเป็นตัวภาระ
ๆไม่ต้องโทษตัวเองหรอกแค่อยู่ข้างพี่พี่ก็มีความสุขแล้วนะ
พูดจริงนะ
อย่างงอแงเป็นเด็กไปได้สินั่งก่อนนั่งเฉยๆนะเจ้าเด็กน้อยของพี่
เอา
หัวเราะได้แล้วดีใจจังเลยอ่ะเอ็นดูจังเลยนะ
เอ๊ะทำไมคนคนนั้นยังไม่มาอีกล่ะแอบมาลดน้ำต้นไม้ดีกว่า <laughs> ยังไม่มาอีกเหรออ้าวแล้วนั่นใครอ่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงลูกน้องของพ่อบับเบิลก็ได้มาพบกับเขา
นายเป็นลูกของเจ้าของหอที่นี่ใช่ไหมคือฉันได้ข้อมูลมาว่าคุณหนูบับเบิลอยู่ที่นี่เองก็น่าจะรู้จักนะอ๋อรู้จักสิครับผมกำลังตามจีบอยู่มีอะไรหรือเปล่าครับฉันจะจ้างนายเอาไหมสักห้าล้านบาทฟังก่อนเซคนที่อยู่กับคุณหนูอ่ะมันลักพาตัวคุณหนูมายังไงซะนายต้องหาทางคุยกับมันให้ได้แล้วพามันมาพบฉันซะเข้าใจไหมโอ้โอเคเลยครับผมจริงๆก็การลักพาตัวเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะครับเดี๋ยวผมไปเจอเองนะครับใจมากๆทำตามหน้าที่ซะน่าจะเป็นห้องนี้สินะขอโทษนะครับมีใครอยู่ไหม
โห นะ แล้ว โอ้ ขอบใจ อืม
เฮ้
เอ๊ะใครมาน่ะ
มีอะไรเหรอ
เออขอโทษนะครับใช่ห้องคุณหนูบับเบิ้ลไหมเออใช่ครับแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อใครมาน่ะอ๋อ
บัส
โอ้คุณบับเบิ้ลรู้จักกันเหรอเนี่ยไปรู้จักกันตอนไหนครับโอ้ผมเป็นลูกของเจ้าของหอนี่แหละครับคือว่าว่าอยากจะชวนคุณออกไปข้างนอกไปสอนผมหน่อยครับผมอยากทำเกษตรเป็นอ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นเราออกไปข้างนอกกันแล้วก็เธอรออยู่นี่นะบับเบิ้ลพี่ไปสอนเขาก่อนแป๊บนึง
เออ ผม อ๋อ
โอเคเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าบัสกำลังหลอกให้เอสโซออกมาห่างๆจากบับเบิลเขาเองก็มีเรื่องบางเรื่องที่จะคุยกับเขาซึ่งมันเป็นเรื่องของผู้ชายที่จ้างเขานั้นมาพูดว่า
แล้ว เขา นี่ฉันรู้แล้วนะว่านายอะลักพาตัวผู้หญิงคนนั้นมา
ฮะ
นายพูดว่าอะไรนะขอฟังใหม่สิมีคนอยากเจอนายอ่ะเขาบอกว่าเป็นลูกน้องของพ่อของบับเบิ้ลนะที่นายนัดเจอกันเหรออะไรเนี่ยอย่ามายุ่งกับบับเบิ้ลและฉันออกไปฉันรู้เรื่องของนายหมดแล้วนายไม่สมกันกับเธอเลยเธอเป็นถึงคุณหนูนะเขารออยู่ข้างหน้าไปเจอเลยละกันนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันต้องออกไปเจอเฮ้ยคุณลุงเออ
มี อ๋อ
ขอโทษนะครับ
นายเองสินะเอสโซตอนนี้พ่อของคุณหนูป่วยหนักมากพาฉันไปเจอคุณหนูได้ไหมถ้าฉันบุกเข้าไปเลยกลัวนายไม่ยอม
นี่พ่อของคุณหนูป่วยแล้วครับสุดท้ายผมก็ต้องยอมให้เขาเข้ามาในบ้านเพราะว่าพ่อของเธอนั้นป่วยหนักมากๆบับเบิ้ลบับเบิ้ลมีคนมาหา
เฮ้ยทำไมมาได้อะ
เออคุณหนูครับเออ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะอย่าบอกนะว่าจะตามตัวหนูกลับแล้วอะ
บับเบิ้ลฟังให้ดีๆนะพ่อของหนูอะไม่สบายตอนนี้นอนติดเตียงอยู่หนูต้องกลับบ้านนะ
หนูไม่อยากกลับเลยหนูรู้มันเป็นแผนของพ่อหนูไม่อยากไป
ฉันต้องโกหกว่ายังไงดีเนี่ยหนูครับคุณท่านใกล้จะตายแล้วนะครับ
ถ้าไม่ไปตอนนี้ตุยได้เลยนะคุณท่านไม่ให้แต่งงานแล้วไม่ต้องก็ได้
จะหลอกหนูไปแต่งงานแล้วสิหนูไม่เอาหรอก
คุณหนูครับ
อย่ามาหลอกหนูให้โง่เลยหนูไม่เชื่อ
มันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วล่ะก็ขอโทษนะครับผมขออยู่กับเธอสองคนแล้วผมจะให้เธอออกไปโดยเร็วครับ
อ๋อรีบพูดเร็วๆนะฉันต้องการให้กลับบ้านเร็วๆด่วนเพราะว่าตอนนี้คุณท่านไม่สบายหนักจริง
ๆไม่เชื่อโกหกแน่ๆเลย
เออนี่บับเบิ้ลฟังนะเกลียดที่เธออ่อนแอเกลียดที่มันต้องทำกับข้าวให้เธอหาอะไรให้เธอกิน
นี่พี่ด่าหนูเหรอ งั้นหนูก็จะไม่อยู่ที่นี่แล้วหนูเกลียดพี่เอสโซที่สุดเลยหนูกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านกันค่ะหนูจะไปหาพ่อ
ขอโทษด้วยนะ
ฉันไม่อยากพูดแบบนี้เลย
แต่พ่อเธอ
ป่วยนะ
ป่วยจนใกล้จะตาย
ฉันขอโทษ
ถ้าไม่พูดแบบนี้ไปเธอก็คงไม่กลับบ้าน
และดูเหมือนว่าคุณหนูก็ได้กลับมาที่บ้านเขาเองก็ได้ไปดูอาการของคุณพ่อเขาคุณท่านนอนอยู่ในห้องนะครับ
อ๋อพ่อเหรออ๋อพ่อป่วยจริงๆเหรอเนี่ยหนูขอโทษนะที่เข้าใจผิด
โอ้คุณท่านครับรีบตื่นนะครับ
พ่อหนูขอโทษหนูคิดว่าพ่อแกล้งหนูนะเนี่ย
โอ้มาแล้วเหรอลูกหลานโอ้อย่าหนีจากพ่ออีกนะพ่อจะไม่ให้แต่งงานแล้ว
คุณพ่อพูดจริงนะขอให้พ่อหายไวๆนะหนูขอโทษหนูเองที่มันโง่มากๆผู้ชายคนนั้นไม่ได้รักหนูเลยอะ
ในที่สุดลูกฉันก็กลับมาหาฉันแล้วและแล้วต่างฝ่ายก็ต่างกลับไปที่บ้านตัวเอง
พี่ครับพี่แจนครับเธอจากผมไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะเอ้าเอสโซมาได้ไงเนี่ย
พี่ครับเธอกลับไปหาพ่อแล้วนะพ่อเธอป่วยมากๆเลย
งั้นแสดงว่าพวกเธอแยกกันกับบับเบิ้ลแล้วใช่ไหม
โอ้อย่าบอกนะว่าคุณลุงป่วยอ่ะเฮ้อมันคงเป็นแผนอีกสิท่าอะไรกันเนี่ยไม่รู้หรอกครับตอนนี้ผมขอกลับมาอยู่ที่บ้านก่อน
เฮ้ยความรักพวกนายเนี่ยนะฉันก็ไม่รู้จะจัดการยังไงแล้วอ่ะ
โอ้ยกลับมาอยู่บ้านได้สามสี่วันลืมอยู่ยูไว้ที่นั่นซะแล้วกลับไปเอาดีกว่าเอ๊ะทำไมห้องเงียบจังนะหวังว่าคงจะไม่ได้เจอพี่ใจร้ายแบบนั้นหรอกยูยูยังอยู่เหรอเออน่ารักจังเลยกลับบ้านกันแล้วโอ้แต่ก็แอบนึกถึงที่นี่เนอะพี่เอสโซก็คงกลับบ้านแล้วแหละเฮ้อเราก็กลับดีกว่า
เออนี่เป็นเงินค่าจ้างนะเอาไปซะทำงานได้ดีมากเลย
เอ๊ะทำไมสองคนนั้นรู้จักกัน
โอ้โหเงินเยอะมาก
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เออแล้วมีอะไรให้ผมใช้อีกไหม
ไม่มีละไปละ
โหหยิ่งจังเลยนะครับลุง
วู้ได้เงินใช้แล้ว
บับบับบับเบิ้ลเออเออคือฉันไม่มีอะไรนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มัน นี่มันหมายความว่ายังไงเล่ามาให้หมดคุณพ่อ คุณพ่อ
อืมจะลูกสาวมาทำไมล่ะ
พ่อโกหกหนูว่าพ่อป่วยใช่ไหมหนูรู้เรื่องหมดแล้ว
นั่นมันเป็นความต้องการของพ่อที่ไม่ต้องการให้หนูเจอกับเอสโซ
หนูเกลียดพ่อที่สุดหนูคิดไว้แล้ว หนู หนูจะกลับไปหาพี่เอสโซ
โอ้ยฉันคงโกหกแกไม่ได้สินะใช่แล้วแหละฉันคิดว่าจะสั่งเก็บมันอยู่แล้วแต่แรกแต่ดันเธอมารู้ความลับก่อนสินะ
เออ ถ้าแกกลับไปหามันอีกแล้วก็ตัดพ่อลูกเออเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละหนูก็เลยกลับมาที่นี่
กัน เอสโซอยู่บนบ้านขึ้นไปเลยนะดีจังเลยที่ได้กลับมา
บับเบิลจะคิดถึงฉันไหมนะ เอ๊ะ หมาที่ไหนเนี่ย นี่มันยูยูนี่ โอ้ยยูยูมาได้ไงเนี่ย เอ๊ะ ถ้ายูยูมาก็แสดงว่า เฮ้ย บับเบิล บับเบิลมาเหรอ
พี่เอสโซคะ
บับเบิล
หนูกลับมาหาพี่แล้วหนูรู้ความจริงแล้วนะ สิ่งเดียวที่หนูยังไม่บอกพี่เลยว่าหนูชอบพี่มากๆเลยนะแล้วพี่คิดยังไงกับหนู
พี่รักมากเลยนะ รักบับเบิลมากๆ พี่รักมาตั้งนานแล้ว
และดูเหมือนว่าพวกเขาก็เปิดใจคุยกันอีกครั้งในที่สุดเอสโซและบับโบก็ได้รู้ความในใจกัน
นี่พวกเรารักกันเหรอเนี่ย
หนูจะไม่จากพี่ไปไหนเลย
คุณพ่อคะทำไมต้องให้บับเบิลไปอยู่กับผู้ชายแบบนั้นด้วย
เป็นถึงลูกคนรวยมีเงิน
ปล่อยให้น้องสาวหนูไปอยู่แบบนั้นได้ยังไงอะ
เฮ้ยพ่อจะทำยังไงล่ะ
แล้วลูกมีทางที่จะทำให้น้องกลับมาอยู่ที่บ้านเราได้ไหมล่ะพ่อนี่หมดปัญญาที่จะให้มันกลับมาแล้วแหละเอาแต่สร้างปัญหาพ่อคะเดี๋ยวบิวตี้จัดการน้องเองค่ะหนูจะเอาน้องกลับคืนมาให้ได้
พ่อ